สวัสดีครับอยู่กับผม EXO นะครับทุกคนผมเอแล้วก็
ปัง
โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำซีรีส์ใหม่นะครับซีรีส์ Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับทุกคนหลังจากที่เราเล่น EP ที่แล้ว EP 2 นะครับ Minecraft Hardcore แต่ว่าได้ โดน Enderman ตีตายนะครับทุกคนก็เลยต้องมาทำซีรีส์ใหม่นะครับทุกคนก็ EP 1 นะครับทุกคนไปเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับทุกคน
ลูก
อันนี้เราเกิดมาแบบตรงถ้ำพอดีเลยนะครับทุกคนเอาตรงนะเมื่อกี้ผมเกิดข้างล่างนะแล้วผมขึ้นมาข้างบนนะครับ เก็บดอกไม้ด้วยดีกว่าทุกคน EP นี้เราเกิดมาอยู่ที่ไบโอมหิมะนะครับซึ่งมันจะเอาชีวิตรอดน่าจะยากนะเพราะว่าเราจะไม่มี ไม่มีสัตว์นี่ว่า เอาไงดีวะคืนนี้ตายแล้วของตกด้วยแต่ว่ามันไม่ใช่เอาชีวิตรอด hardcore นะทุกคนเพราะว่าผม เล่น hardcore มาแบบ2 EP เองก็ตายซะแล้วโดน Enderman ตีนะครับ ไม่ไหวว่ะ ก็เลยต้องมาทำซีรีส์ใหม่นะครับทุกคนก็เลย ซีรีส์ Minecraft เอาชีวิตรอดธรรมดานี่แหละดีสุดละ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปลงถ้ำกันเลยดีกว่านะครับไม่จริงๆเราจะไปเอาหินเฉยๆแล้วก็มีฐานด้วยนะครับเราลงถ้ำเลยดีกว่าไหมเพราะว่าอันนี้คืนแรกเผื่อจะเจอแบบของดีเลยแร่มันเรืองแสงใช่ไหมถ้าเราลง shader อะ ผมจะไม่ผิดอะ shader นี่น่าจะแร่เรืองแสงนะหาของง่ายเลยดีครับถ้าแร่เรืองแสงนี้
กูกลับมาทีเดียว
ตัดมาทีเดียวครับ
โอ้
ไหนวันแร่ทำไมไม่เห็นเรืองแสงเลย ปกติมันเรืองแสงนะ ว่าดูดิแร่ไม่เรืองแสงหรอ ปกติมันเรืองแสงนะ ช่างมันแล้วกันนะครับคนดูแร่น่าจะไม่เรืองแสงนะ EP นี้ ปกติมันเรืองแสงนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อัปเกรดเป็นอุปกรณ์หินเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปลงถ้ำนะครับเมื่อกี้เราเจอเหล็กด้วยนะ ขุดถ่านมาด้วยกู มาเดี๋ยวไอ้ขุดเอง ไว้ได้พีเอ็ก เรียบร้อย
อ่ะ
ขุดทีเดียว เอาไป3 3ตอนนี้มี6 3ปั๊บปั๊บ เรียบร้อย แบ่งกัน3 3นะครับ ไปลงถ้ำเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนผมไปสำรวจนะเดี๋ยวผมก็จะลงถ้ำนะครับ ไป let's go เหล็กนะครับซึ่งเมื่อกี้เราเจอเหล็กตรงไหนวะอ๋อนี่ไงเจอแล้ว เราก็จะทำโล่ไว้ก่อนนะครับ เฮ้ย
เลย
ปังของตก
กูตก อ่ะ
ของตก
ย่า
ลงมาเลยลงมาตามน้ำเลย เดี๋ยวได้แล้วเหล็ก1อัน
เฮ้ย
อาหารไม่มีนี่
โอเค
เหล็ก2อัน3อันไม่ใช่ทองแดง ทำไมไม่มีซอมบี้เลยวะ อย่าพูดเดี๋ยวมันมาจริงนะซอมบี้นี่ พูดถึงมันไม่ได้นะคนดูเดี๋ยวมันมา
อ้าวหินกูไปไหนวะเป็นไร เราขุดใหม่ได้
โอเคแล้ว
ไม่ต้องห่วง
เช็คแล้วเหล็ก ทำไมซอมบี้ไม่มีวะแปลกมากเลย ทำไมซอมบี้ไม่มีวะ อยากเจอหน้าซอมบี้ เพราะว่าเราต้องการอาหารซอมบี้นะครับเพื่อประทังชีวิต เฮ้ยมันเกิดอยู่นี่หว่าแต่ว่ามันดูดิ creeper มันไม่ใช่ว่าไม่มีนะมันมีนะครับแต่ว่ามันไม่เกิดนะครับ มันเกิดน้อย เดี๋ยวเราขออนุญาตเผา เหล็กเลยแล้วกันนะ ปันอีปันให้มีอะไรด้วยไหม มีอะไรช่วยไหม
นี่มันทองนี่หว่า
โอ้มืดจัดเลยข้างล่างเนี่ย เฮ้ย diamond หยอกเล่น จะได้เหล็กแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นโล่นะครับ สิ่งแรกก็คือโล่แล้วก็เอาโล่ก่อน โล่ปังโล่ปังโล่ปัง ปังอีบาน
โอ้ย
กูจะตายกูจะตายจะตายแล้ว
อะไรอ่ะ
นี่โล่โล่โล่ นี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
กูขึ้น วะ
ไหนวะเห็นไหม ตอนนี้ผมจะตายทุกคนอาหารไม่มีนี่เจอแล้วแหล่งอาหารที่ดีซอมบี้ เห็นไหมโล
ไหนวะ
ข้างหน้า เจอซอมบี้แล้วคือ ไหนวะอยู่ไหนวะเมื่อกี้ยังเจออยู่เลยซอมบี้ หายไปไหนแล้ววะ
นี่บ่นี่
ซอมบี้
บ่นี่ มันเปื่อยเหรอ
นี่เจอแล้วเจอแล้ว สวัสดีซอมบี้ไอ้ ขอฆ่าหน่อยนะ อยากได้อาหารอ่ะ เรียบร้อยได้แล้วอาหาร มา
ไปทำไมวะเก็บ
ทิ้งทิ้งทิ้งอุ้ย diamond มัง diamond
อุ้ยอะไรวะอะไรวะฮะ
เอาทอดหน่อยทอดหน่อย
ทอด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 โอ้ยโอ้ย
ทอดหน่อย อุ้ยมีตัวมีตัวมีตัว โอ้ยมีตัวมีตัวมีตัวแตกหนึ่งดาวหนึ่งแตกสอง
ดาวสองดาวสามดาวสี่
หมดตี้ เอ้ย
กูจะแตกกูจะแตก
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาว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 สองหมดตี้หมดตี้เร็วหมดตี้เร็วหมดอ๋อมีตัวอีกตัวหนึ่ง
ช่วยด้วยช่วยด้วย ตรงกูตรงกูตรงกู
ปักทอดด้วย ปักทอดด้วยอย่าให้มันเกิด
แม่หมดชิบหายแล้วแม่หมด
แตกเร็ว ไหนวะ
กูไม่มีกูมีเหลือแล้ว
เดี๋ยว ไอ้ขอเสียสละแล้วกันมา คงงคิงงงคงอีวังคงกระบนังรังทรงนี้ ฮะ ตายปังอย่าเอาของกู
อ๋ออ๋อ
หนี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 
อ๋อ อ๋อ เกิดอย่างไกลเลย เว้ย โอ้ my god
โอเค มาแล้ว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 
โอ้ my god
ไอ้มาถึงแล้ว
เกือบแตก
มาไหนวะมันอยู่ไหนวะ
เอ้ ย
ไดมอนด์ยังไม่เอานี่หว่า ไหนบอกว่าเอาแล้ว แล้วของอ่ะ ของไม่หายเกือบหมดเลย ยังไม่หมดยังไม่หมด
มันจะเป็นแม่มดเอาแหละคะ เอ๊ะตรงนี้แม่มดอยู่ตรงนี้ไง
ไหนวะแม่มดแม่เม็ดแม่มด ไปมา ไหนวะ กูจะตายกูจะตายกูจะตายกูไม่ยอมตายคนเดียวมึงตายมึงตาย
แตกแตกเกาะอยู่
เอาของเลย แล้วกูก็ยังไม่ตาย
กูยังไม่ตาย ใครพูดอีดอกกูพูดเองกูพูดได้
เฮ้ย
กูมีสมอง และกูมีความสวย และกูดาบหมดแล้วนะครับทุกคน
โอ้ย EP แรกก็เจอไดมอนด์แล้ว1เม็ดเองนะครับเก็บไปแล้ว
เอ็มมีหินไหม ได้หินอ่ะ
หินอันดับ8มีอยู่8อัน
เอามา
เอาไปให้3พอเอ้ย
หินหรือว่าเหล็กวะ
เหล็ก หินไม่มี
โอเค ทำดาบแม่งเลย อุ้ยมืดแล้ว
ยัง
ยัง
อุ้ย สดชื่นเลยขึ้นมาข้างบนนี่
กูเดินขึ้นน้ำโอ้โห
สด มันขึ้นน้ำได้นี่หว่า รีบรีบรีบ มันไม่ใช่น้ำมันคือรีบ
เกิดอะไรขึ้น ควาย
เฮ้ย โอ้ ของตกลาวาหรือเปล่าเนี่ย มีโล่ด้วยตรง เดี๋ยวทิ้งตรงนี้แล้วกัน ลงมาเอาเองแล้วกันนะ เราเอาแค่นี้นะ จมน้ำตาย น้ำแค่นี้ ไป ได้พื้นที่แล้วเว้ย
เอ้ย
ในที่สุด ก็ได้หาพื้นที่ อู้ โคตรสวย แล้วมี shader อู้บัง สุดจัดเลย
You in a see I'm gonna see for
อู้แล้วมีถ้ำด้วย
ว้าว
อุ้ยสายเอาชีวิตรอดอย่างเราก็ชอบซะด้วยสีแบบนี้
แซ่บ
ไปเราก็จะไปหาที่แบบโล่งๆมันมีอาหารแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรเราฆ่าแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยวัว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 
เราจะไปหาที่แบบโล่งๆนิดนึงนะครับ เพื่อจะสร้างบ้านนะครับ โอ้มีถ้ำโคตรเยอะมีถ้ำน้ำด้วย
เอาหมู่บ้าน
ไหนไหนหมู่บ้านอยู่ไหน
อุบามาดิสุซีดิสุดิดุบดุ
ไหน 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 ไหน
ดีจี อุบาติสุดาอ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 า
โอ้ย
วารากิยาวิโซซิโนมิมินาโยโซซิตาบุ
กูวิ่งไม่ได้แล้ว วิ่งไม่ได้แล้วอุ้ยเอาปัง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 อย่าเพิ่งดูของ แต่กูขอดูก่อน โอ้ไม่มีของเลยวะ ปังไหมรู้ปังปัง
ของกัน
ปังแต่มือก่อนปัง
ฮะ
ไม่รู้ไม่รู้
อะไร
ตามมาก่อนตามมาก่อน ตามมาก่อนมาอยู่ตรงนี้ก่อนโอ้ยตรงนี้ทำเลดีอยู่นะ มาตรงนี้เลยดีกว่ามา วาง เดี๋ยววางตรงนี้ดีกว่าโล่งๆดีมาวางตรงนี้เลย วางเลย วางเตียงเลยแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นตู้คราฟ ก็ข้างๆก็จะเป็น เอาวางฟักทองทำไมบ้าง
อ้าวข้างๆเป็นฟักทองไง
อ๋อโน่ นี่
แล้วมันก็จะไปดูของดูของ โอ้โห ดูของนะครับน้องๆ อุ้ยมาว่ากูอุ้ยเท่ว่ะ นี่มันเท่ระเบิด อันนี้
มันไม่ใช่โคตรเท่แต่มันคือเท่ระเบิดเว้ย
เบิด มีข้าวกินแล้ว
มาเดี๋ยว ได้เวลาดูของนะครับทุกคน
ข้าวกินแล้วนะครับ
ได้เวลาดูของนะครับทุกคน
เฮ้ยไอแมว ไอแมว
ถึงเวลาแล้วสิ
ไหนวะกล่องอยู่ไหนวะ
อันนี้มันคือแหล่งอาหารที่ดีเลยนะครับทุกคนสำหรับการเอาชีวิตรอดใน EP นี้นะครับในซีรีส์นี้มันคือ ข้าว ข้าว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  ซึ่ง
ว้าว
สำหรับทุกคนมันก็ธรรมดานะข้าวแต่สำหรับผมมันคือ โคตรสุดยอดนะครับเพราะว่า
ข้าว
เราเดินทางมา3 วันกว่าจะเจอหมู่บ้านกว่าจะเจอที่โล่งกว่าจะเจอแผ่นดินที่แบบไม่มีหิมะ ได้เลย
กล่องมีไหม ไม่กล่องไม่มีวะ
ช่างแม่งกล่องก็ไม่เอาแล้วกูเอาอาหารอย่างเดียว กูแครอทแครอทแครอท ชาวบ้านคุณมาปลูกด้วยนะแครอทแหละไอเก็บหมดแล้วนะ ข้าวด้วย ข้าวไม่เป็นไรไอปลูกเอง แต่แครอทนี่แหละ
กล่อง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 อ่ะ
เดี๋ยวเรา โอเค เราก็จะมาทำฟาร์มคืนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราเก็บแครอท
เฮ้ย เฮ้ยหมู่บ้านอะไรไม่มีกล่องอ่ะ
กล่องไอไม่เอาแล้วไอเอาแค่ อันนี้นะครับมันคืออาหารไปเดี๋ยวกลับบ้านก่อน
ไปทำบ้านไม่มีเอ๊ะ สร้างบ้านไม่มี
ไหนวะ ห้องลับ ห้องลับบ้าง
น่าสนใจ
น่าสนใจ น่าสนใจ ไหนวะหินไม่มี วางหินด้วย โอ้
โอ้
มีหมูจะมาปิดคลิปด้วยทุกคน2ตัวนี่อ๋อมันตามแครอทนึกว่าตามอะไรนึกว่ามันจะมาปิดคลิปด้วยมันตามแครอทนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เอาไปไหน เอา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนถ้าก็ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนจะได้มีกำลังใจทำคลิปแบบนี้อีกนะครับ ก็ EP หน้าเดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านหรือว่าลงถ้ำอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับทุกคน ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย บู